ซื้อที่เดิม
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ
ผู้ที่ขายวัวราคา
ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ เมื่อนี้ครับ เข้ามา
วัวไปไว้ที่เดิม
ตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับนัดนี้เป็นนัดของวันที่9พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ก็มีตลาดนัดที่ตรงกันก็มี อยู่วัดระบืออีกตลาดหนึ่งเนาะตลาดบ่ใหญ่ปานใดปานกลางแล้วก็ตลาดหนึ่งตลาดใหญ่ก็อยู่เมืองพลนะครับตลาดบ้านศาสตร์นะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์นะครับเนาะ แล้วก็ตลาดหนึ่งก็ทางอุบลนะครับและศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับมื้อนี้งัวน่าจะค่อนข้างจะ น้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตลูกค้า
ว่าเวลานี้ก็ประมาณ
ท่านไหน
10 โมงครับ
วัวให้อักษร NO นะครับ
ครับพี่น้องหลังจากพายุออกไป
ให้ไปรับตังค์ได้เลย
เนาะครับ
ร้านค้า
ตลาด
แรกนะครับร้าน
บ่จืนนะครับเด้อ นี่ครับช่วงพายุตลาดก็ยังบ่จืนบ่แฉะนะครับเนาะนี่ ครับแห้งย่างสบายดีครับสำหรับตลาดหนองกุง ง่วงงามๆก็มีพอเห็นครับในห้อยเวียดกะเขามาหลาย พอพอพันก็มี นี่ในห้อยเวียดก็ต่อกันอยู่นะครับเนาะ พี่น้องอยากซื้ออยากขายก็มาครับมาตลาดนี้เปิด เข้า8 โมงเช้าด้วยครับเด้อ8 โมงเช้า ง่วกับเข้าสนามนะครับเนาะ ตลาดนี้เปิดกันทุกวันที่4 9 49 24 29ครับของทุกๆเดือน พี่น้องสิเขามาซื้อมาขายกันมาตามเวลาที่ผมแจ้งไว้ดังกล่าวนี่ครับเนาะ งัวน้อยครับมื้อนี้สอบถามน้องห้อยแล้วว่า เขามาหลายอยู่แต่ว่าขายไว้ ขายเหมือนไปก็แสดงว่าซื้อขายกันดี ครับเนาะ แม่ลูกครับ
พอผู้กอไก่ครับ2668ครับ2668จังหวัดบุรีรัมย์เชิญครับ
ชุดแม่ลูกนี่แม่ลูกผูราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย <coughs> งามอยู่นี่แม่ลูกคมนี่ แม่จอยเนี่ยจักหน่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
26,500บ่มีตำหนิ
โอ้งามงามลูกที่สอง
แม่น
แม่ลูกที่สองหน่อยเนาะ
แม่น
โอ้ลูกงามลูกงามแล้วตัวแม่ก็งามพ่อแม่ก็สิ
26,500
26,500
แม่น
แล้วเข้าห้องไว้เด้ คมเดียวนี่เตียงของเจ้า โอ้ลูกงามลูกงามลูกงาม เป็นพอพันธุ์ได้เนาะเลี้ยงดีเนาะคุ้มฝูงได้ ว่ามันโตบักใหญ่ <laughs> ใส่โคมหนึ่งของเจ้า
อันนั้น
อันนั้นก็ลูกผูคือกันนั่นบ่
แม่นอันนั้นขายแม่มันแล้ว
อันนั้นขายแม่ได้ตัวลูก
เหลือลูก 2,500เงิน 2,500
โอ้เหลือลูก12,500เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันจะจ้อยนี่แม่นบ่นี่
แม่นี่เจ้านี่12,500
ทั้งแม่ทั้งลูกกันบ่
แม่น
อันนี้12,500
แม่ลูก
อันนี้เหลือแต่ลูกเด้อ1,200พี่น้องเอา
2,500
12,500คือปลายมันเนาะ2,500เนาะ ราคาต่อได้อยู่หรอวะ
ต่อได้น้อยๆเป็นหยัง
แต่ว่าคมนี่งาม
ผมนี่งามครับ
ผู้ใดได้ไปนี่งามได้แล้วก็ แม่งวดให้ลูกดีเติบเอาโทรมาบ่ได้เนาะมีเบอร์โทรบ่
มีแม่แดงบ้านไผ่085
085
013
013
2260
2260
จ้า
อันแม่แดงบ้านไผ่เด้อครับเด้อนี่
ค่ะ ค่ะ
ราคาบอกแล้วนี่ พี่น้อง อันนี้เหลือแตะลูกเหลือ12,000นะครับเด้อนี่ละ หมดครับงัวเหลือย่างน้อยเลยครับมื้อนี้ แต่ว่าคนหาซื้องัวหลายวะ นี่ ไทบ้านหาซื้องัวหลายดีครับเป็นหูฟังเป็นหูเฝ้า สวนเสนกันอยู่ งัวกับพ่อเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องก็ตัวพ่อเบิ่งอยู่ บ่ขี้ไล่ไปได้ดอก โอ้แม่นี่นมใหญ่ครับนี่หมูนี่ก็ถือว่าให้ลูกดีได้หนังหนาว่าจังซี่
เดี๋ยวถ่ายนี่ละถ่ายผมนี่เฮ้ยไปน้ำคนนั้นไปก็ได้ เก็บเงินน่ะตังไปพอแล้ว
ตลาดมันนี่ย่างสำบายเลยครับ ย่างสำบายเลย โอ้ซื้อขายกันไว้ ไปแล้วไปแล้ว
ซื้อขาซื้อเล่นครับไปกับมา เอาวะ บอกว่าอีน้ำปี
ฟังนี่กับบาง อันนี้น่าจะเป็นแม่มันแล้วครับนี่ บีบ บีบตะผู ส้มบีบส้มเล่ ส้มกัดจะเริ่มกัน เบิ่งมุมสูงครับงัวก็ประมาณ 300-400โตประมาณ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้อ เดี๋ยวตะลูกผูครับเนี่ย ตะลูกผู ปกติทางว่าเขาหลายนี่ ผมจะย่างผ้าสนามอะไร มุมลำค่า บ่ได้อยากกินลาบก็มาด้วยครับเด้อลาบก้อยมีสองร้าน นี่ร้านหนึ่ง ร้านตั้งพุ่นร้านมีอั่ว ร้านลาบอยู่สองสามร้านครับร้านลาบ มักกินซอยสุกเล็กกินลาบมาครับ งัวกับตัวดีตัวงามไม่ได้พี่น้องนี่ เป็นตัวเป็นตนดีอยู่ดอกงัวมือนี่ นี่น่าจะเป็นงัวสาว โอ้สีสอง สีงามแม่น แดดร้อนก็มีไอติมขาย <laughs> มีไอติมกินพร้อมแดดร้อน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ผู้ซื้อนะครับผู้ซื้ออักษร S นะครับ S 4นะครับคอก2/3นะครับ
โอ้แม่นี่
ลูกค้าไปหาอยู่หน้าคอกนะไม่เจอนะครับลูกค้าจะไปรับตังค์นะครับไปหาอยู่หน้าคอกไม่เจอนะครับ ท่านอยู่ไหนจ่ายตังค์
โอ้ตัวนี้งาม
แจ้งอยู่ที่ประตูหนึ่งด้วยนะครับ
ต่อกันอยู่หลังเนาะ
คอก2/3นะครับ
ลูกสวง เป็น มางามปันใด
ท่านจ่ายตังค์อยู่จุดไหนให้มาติดต่อที่ประตูหนึ่งด้วยนะครับพอดีผู้ขายหาอยู่หน้าคอกไม่เจอครับไปหาหน้าคอกไม่เจอนะครับ
ไปเบิ่งงัวเนื้อครับงัวเนื้อ หอยตายนี่ ปกติแกสิอยู่นี่ประจำ มื้อนี้บ่เห็น
7,500เด้อครูน้อย
ใส่ละ7,500
5,500ลูกดำ
นี่เด้
ครูน้อยแม่ลูกแรก1500
สามตัว1,500ตีให้เท่าไหร่
500ถ้าหาตัวเหมาเมื่อนั้น ถ้าเหมาเมื่อนั้นถือตัวละ4,500จะเอาตัวละ4,500เหมาเมื่อตั้ง
สี่ตัวเนี่ย
จ้ะน้อยใหญ่เอาตัวละ4,500
อ๋อ สี่ตัวเนี่ยเอา4,500ตัวละ
ตัวแม่หมด
ตัวละเป็นงัวเผ็ดแม่หมด
จ้ะ
โอ้ นี่เอาไปเลี้ยงเนาะ
เหมาหมด
4 4 16
4 8
4 4,500เด้
4,500
4,500น้อยใหญ่นั่นถ้าเหมา
คู่ละ9,000
ราคาส่ง
9,000 9,000
จ้ะ
2 9 18
แมน
มันโตถึงเท่าไหร่ล่ะ
2 9 18
นั่นแหละถึงได้กระซัง
18,000
แล้วเท่านั้นแหละ
นี่ละ18,000
ทั้งหมด
18,000
จ้าทั้งหมด แล้วจะขายเป็นตัวคู่ขายเป็นคู่คู่หน่อยจะเอา7,500ก็
อ๋อ
เหลือ7,000
เออ
อันนี้15ก็สิ15,500ก็สิเหลือ15
เอาวันนี้พี่น้องผู้มักกันงัว เหมาไปเลี้ยงด้วยครับเด้องัวคั่ว
จอย
จัดใส่กันไปเลย
จ้า
เป็นงัวจอยขาดน้ำเลี้ยง
แม่น
เป็นเพศแม่หมดเลยเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิจักตัว
บ่มีตำหนิจักตัวแต่ว่าหันจอยสู้ตัวได้อพี่น้องเด้อ
มันแม่มันตายสองตัว
สองตัวนั้นแม่ตายอันตัวนี้แม่ลูกเนาะ
จ้า
เอา
แม่นั่นก็ตัวแม่หมด
19,000
จ้าทั้งหมด
สี่ตัว19,000ครับ
ราคาเหมา
นี่คือราคาเหมาเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฮอดบ้านเด้อแถวนี้น่ะ
ส่งเทียนกักกัน
ถ้าแถวนี้ได้ราคาอัน
งัว
บ้านพยักหน้าเสียกจัง
เออ
ย่างสีจังสีแม่ส่งฮอดบ้าน
เออ บัดนี้งัวเฮาอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่พยักจ้ะ
งัวอยู่พยัคฆ์ครับเพื่อนพิสัย
จ้า
ถือว่าบ่ไกลดอกเนาะ มันเป็นงัวฝูงแต่เพิ่นคัดมาด้วยครับเด้อคัดมา
เป็นแยก
ผู้เสียหาไปเลี้ยงกำไรนี่แม่นเลยเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
อัน เบอร์โทร
09
โทรมาเบอร์นี้ได้พี่น้อง09
868
868
25
25
802
802
หอยตะด้วยจ้า
ตะพยัก
จ้า
นี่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 
เหมาเมิดถ้าเหมาเมิดกะจ้าเหมาเมิดตัวละ4,500เมิดน้อยใหญ่เมิด4,500ถ้าเหมาเมิดนั่น
19,000 เมาหมดนี่เด้อพี่น้องอ้าวมานี่
ถ้าบ่เหมาไปอีก
ผู้มักงัวจอยไปเลี้ยงให้อ้วนแล้วก็มีกำไรกับแม่เล่นเลยครับบาดนี่ นี่ครับเนี่ย อันนี้แม่ตาย ก็พ่อเอาเยอะเลย19,000นี่เนาะ
4,500บ่ตายดอกจ้าบ่ตายรับประกัน
เลี้ยงไว้บางสงกรานต์ปีหน้านี่ หรือลงหน้าปีหน้านี่คันอ้วนขึ้นมาเพราะว่ากำไรอยู่นี่แต่โคมนี่ก็ได้19,000อ้วนมากนี่ แต่โคมนี่
เอาเลี้ยงมา2-3 อาทิตย์แล้วเท่านั้นเป็นเสียงก็สุโต
มันเสียกมันแล้ว มันขาดน้ำเลี้ยงซื้อดอกเนาะ
นะครับขออนุญาต
จ้ามันอันอยู่ปล่อยมันอยู่นานแล้วมันอัน
ผู้ซื้อนะครับคอก 3/1 นะครับคอก
แม่ใจจอยนี่มัน ขาวขาวแม่นของเจ้าวะ
บ่จ้าบ่แม่นแม่นแต่เท่านี้ล่ะนี่แม่
3/1 2N นะครับ N8 นะครับ พอดีลูกค้าไปหานะครับจะไปรับตังค์หาไม่เจอนะครับท่านจ่ายตังค์อยู่จุดไหนหรือยังไงให้มา
โอ้ทางนั้นขายง่วงเหมือนนางนับเงิน ตัวเมียคุณนั่นนางนับเงินแล้ว
แจ้งอยู่ที่ประตูหนึ่งนะครับเราจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้นะครับ
ขายเหมือนเราบ่นางนับเงินเลยสิบัดนี้
สำหรับคอก3/1นะครับ
โอ้นี่งัวเนื้อครับ งัวเนื้ออยู่นี่เป็นงัวเนื้อ หอยตาย คือมันขายหมดแล้วอะ งัวไทยหน่อยๆ งัวบามันงามๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเลือกซื้อเอาครับสนุกเลือกครับ นี่คือรถเตรียมกลับบ้าน นี่แหละพี่น้อง เอามาเบิ่งเอาบางครั้งบางเทื่อก็พอเด็ดๆเด้อครับเด้อ พอเด็ดๆราคาถูกๆแต่ว่าก็ ที่ผ่านมาหั่นก็ ถือว่าดีนะครับราคา19,000 4 โตเป็นงัวน้อยงัวจอยแหละครับแม่ลูก เพราะว่าแม่ลูกคู่นั้นนี่น่าจะได้
ที่ขายวัวให้
อ้วนมาได้อยู่ดอกครับ 19,000เลี้ยงไว้2
หนึ่งนะครับ
เดือนนี่ผมว่าได้แท้
ให้มารับตังค์ได้ที่ประตูหนึ่งนะครับ ผู้ซื้อ
บางนี่ก็สิเป็นหัวงัวพี่ๆเนี่ยจักหน่อย
รอจ่ายตังค์อยู่ที่ประตูหนึ่งครับสำหรับลูกค้าที่ขายวัวให้คอก3/1นะครับ
วางผมซ้ำสานี่ นี่แหละครับนี่ มันก็มีซิมีแหละพี่น้องนัดนี้นะครับเนาะ ใกล้จะหมดแล้วล่ะ เอาไปใส่ปลา
เอาขึ้นรถไปส่งอันห่าง
โอ้ เท่าไหร่ปลาขายเพิ่นเท่าไหร่
ให้เป็น4,000
14,000อ๋อตัวหนาตัวตันดี
ว่าสิขายหลายก็นั่นล่ะเพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้เอา
น้ำของเด้อเนี่ย
โอ้ไปไกลตัวนี้แม่ นี่ไปเที่ยวเวียดนามด้วยครับเด้อนี่ไปเที่ยวเวียดนาม เป็นงัวเนื้อนะครับเนาะเอา ได้นิดได้น้อยเล่มๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่กันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไปธุระอีกครับ มันนี่ไปทายงัวต่อติดตามกันด้วยครับเด้อว่ามันนี่ผมไปทายงัวทางไหน พาพี่น้องไปเมืองงัวอีกน้ำคอกครับบัดนี้ สิเบิ่งน้ำคอกน้ำฟาร์มด้วยครับเด้อบัดนี้ ราคาสิดีสิงามส่ำใดครับพี่น้องเลือกเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เลือกซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ จังงัวผูดีหน่อยสิที่ถามให้พี่น้องมึงก่อนนี่ มันมีแต่งัวผู1 2 3นำกันมื้อนี้งัวผูหลายดิครับมื้อนี้ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
25,000 สองตัวนี่
สองตัวตัวละ25,000ด้วยครับเด้อนี่ตัวละ25,000อายุก็สิเข้าปีแล้วละนี่ สูงก็130กว่า ครับเนาะ ไม่งัวชุดนี้แม้ทั้งดำทั้งเหลืองทั้งขาว <laughs> เอา พอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับติดตามมึงได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ก็ขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามรับชมขอบคุณหลายๆครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับเงินทองเหลือใส่อ่างถงได้พี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ